ความเดิมตอนที่แล้วของ abysstale Chapter ที่ 5 หลังจากที่ Abyss Sans เดินทางไปยังจักรวาลแห่งหนึ่ง ที่มันเคยเป็นจักรวาลของ abysstale มาก่อน ตัวของเขาและลูซิดาได้เผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่าง ที่สามารถเข้ามาแทรกแซงความคิดของพวกเขาเองจนสุดท้าย Abyss Sans จะต้องขอร้องให้ลูซิดาพาหนีออกจากที่นี่พร้อมกับพาตัวของเปเปอร์เคลมออกจากจักรวาลนี้ไปด้วย พร้อมกับไปวางแผนหาวิธีรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอนาคตโอเค จบการย้อนอดีตเสร็จแล้ว เรามาต่อกับเรื่องราวในปัจจุบันกันเลยดีกว่า ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ abysstale Chapter ที่ 6 เริ่มเรื่องราวของ Chapter ที่ 6 Abyss Sans นั้นกลับมาครุ่นคิดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายในจักรวาลของเขาเอง พลังของเซลล์ภายในจักรวาลของเขา มันเปลี่ยนสภาพกลายเป็นเซลล์ที่ตายแล้ว จนกลายเป็น Undead Cell และพวก Undead Cell หรือก็คือ Dead Cell พวกนั้น พวกมันมีเป้าหมายที่ไม่ต่างกับพวกซอมบี้ที่ต้องการจะเปลี่ยนเราผู้คนให้มีสภาพเหมือนกับพวกมัน โดยในวันต่อมา Abyss Sans ก็เอาเรื่องนี้ไปบอกให้อัลฟี่ได้รับรู้ถึงภัยอันตรายที่เกิดขึ้นในจักรวาลของพวกเขาเอง ต่อจากนั้น Abyss Sans ก็ได้ทำการออกเดินทาง เพื่อตามหาใครสักคนที่สามารถช่วยเหลือน้องชายของเขาได้ ซึ่งมันก็ใช้เวลาอยู่หลายสัปดาห์ในการออกเดินทางไปยังจักรวาลต่างๆ โดยเริ่มจากจักรวาลแรกที่มีความคล้ายคลึงกับจักรวาลของ Undertale ชื่อของจักรวาลนี้ก็คือ Aftertale โดยที่มันก็เป็นเสมือนหนึ่งในไทม์ไลน์ของจักรวาลหลักที่แซนคลาสสิกเขานั้นได้teleport ตัวเองไปยังหน้า save เพื่อที่จะรักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้ ซึ่งทางด้านของอบิสก็ได้สอบถามจีโนแซนเกี่ยวกับวิธีในการรักษาน้องชายของเขาเอง แต่ทว่าทางด้านของจีโนก็ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับวิธีการรักษาอะไรพวกนี้มากนัก เลยทำให้อบิสออกเดินทางตามหาพวกแซนประเภทสายนักเดินทาง อย่างเช่นคนแรกก็คือเทมเพลแซนที่เจ้าตัวก็ไม่ได้รู้จักเกี่ยวกับพลังของเซลล์มากนัก ต่อจากนั้นก็เดินทางไปหาแซนนักเดินทางอีกท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าแอสเทอริส โดยที่เจ้าตัวก็มาพร้อมกับแกสเตอร์ของจักรวาลของตัวเอง ส่วนเรื่องของวิธีการรักษาแม่งก็ไม่ได้อะไรกลับมาเหมือนเดิม และคนต่อมาก็ยิ่งไม่ได้อะไรกลับมาเลยแม้แต่นิด เขาคนนั้นก็คืออิงแซนผู้พิทักษ์แห่ง multiverse วงเล็บนี่คืออิงแซนในตัวต้นฉบับ เมื่ออิงแซนได้พบเจอกับอบิสแซนเขานั้นก็ถูกใจเสื้อแจ็คเก็ตของอบิสเป็นอย่างมาก จนเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่มีข้อมูลอะไรกลับมาเลย เอาเป็นว่าไปกันต่อกับจักรวาลถัดไปนั่นก็คือไทม์เทลนั่นเอง โดยที่มันคือเรื่องราวของแซนคนหนึ่งที่ได้เห็นเรื่องเล่าในอดีต จนทำให้เจ้าตัวจำเป็นจะต้องรับมือกับอนาคต ที่ทำให้จักรวาลของเขานั้นติดอยู่ในวังวนแห่งการฆ่าฟัน จากสภาพที่พวกอบิสแซนได้พบเจอกับไทม์เทลรู้สึกว่าพวกอัลฟี่จะพูดคุยกันถูกคอพอสมควร หลังจากนั้นในวันต่อมา พวกอบิสแซนก็เดินทางไปยังจักรวาลหนึ่งที่มีชื่อบิตตี้โบนมันคือจักรวาลที่มีลักษณะคล้ายกับอันเดอร์เฟลเพียงแค่มันมีตัวของเฟลแซนขนาดจิ๋วอยู่ด้วยเช่นกัน ซึ่งมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่เฟลแซนคนเดียว ถือว่าเป็นจักรวาลที่เน้นความน่ารักก็แล้วกัน ต่อจากนั้นก็เดินทางกลับไปยังจักรวาลของพาราไซเทลเพื่อที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับพวก monster ประเภท undead โดยในระหว่างออกเดินทาง พวกอัลฟี่และเมทาทอนก็ได้ทำการออกความคิดเห็นเกี่ยวกับจักรวาลของพาราไซเทลด้วยสาเหตุที่แกสเตอร์ของจักรวาลนั้นค่อนข้างไม่เป็นมิตรสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความจำเป็นอัลฟี่ก็เข้าใจในตัวของอบิสแซนจึงทำการเตรียมตัวออกเดินทางไปยังจักรวาลพาราไซเทลพร้อมกับตัวของอบิสแซนที่ได้อ่านข้อมูลเกี่ยวกับสมุดบันทึกของอัลฟี่ที่ได้กล่าวถึงการวิวัฒนาการการเติบโตขึ้นของเหล่า monster อย่างเช่นตัวของอัลฟี่ที่เธอนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าเดิม ซึ่งทางด้านของเมทาทอนก็ออกความคิดเห็นว่า การวิวัฒนาการของมนุษย์และ monster มันค่อนข้างไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่ เพราะงั้นเลยทำให้ abyss Sans ตอบเมตาทอนไปว่าเพราะเธอน่ะเป็นผียังไงล่ะ เลยไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับวิวัฒนาการนั่นแหละ ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังโต้เถียงอยู่นั่นเอง ตัวของออฟฟี่ก็ครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องของเมตาทอนอยู่นิดหน่อย ก่อนที่เธอจะรีบมุ่งหน้าไปยังห้องแลบเพื่อที่จะทำการเดินเครื่อง พร้อมกับความรู้สึกแปลกๆที่เหมือนกับว่ามีใครสักคนอยู่ที่นี่ และเมื่อเธอมุ่งหน้าเข้าไปในห้องแลบก็ได้พบเจอกับความว่างเปล่า ก่อนที่เธอจะรีบทำการเดินเครื่องนั้นในทันที ขอคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นตัวของ Abyss Gaster ที่คอยช่วยเหลือพวก abyss Sans อยู่เบื้องหลัง ส่วน monster ปริศนาที่อยู่ภายในจักรวาล abysstale ก็ขอยังไม่คาดเดาก็แล้วกันว่ามันนั้นเป็นตัวอะไร หลังจากที่อัลฟี่ทำการเดินเครื่องเสร็จแล้ว บ้านของพวกเขาก็ได้ไปปรากฏอยู่ในจักรวาลแห่งหนึ่ง ที่มันนั้นไม่ใช่จักรวาลของพาราไซเทล ขออนุญาตเพิ่มเติมเล็กน้อยสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่ได้ติดตามเรื่องราวของพาราไซเทล พวกของ abyss Sans เคยพบเจอกับพวกพาราไซในช่วงที่ตัวของแซนยังอยู่ในสภาพปกติ แต่ทว่าตัวของพาราไซแซนในปัจจุบันเขานั้นได้เปลี่ยนสภาพกลายเป็นร่าง host ให้กับพวกปรสิตที่พวกมันมีเป้าหมายในการกลืนกินดวงวิญญาณแห่ง Determination อาจเป็นเพราะเรื่องนี้ที่ทำให้พวกของ abyss Sans ไม่สามารถเดินทางไปยังจักรวาลพาราไซเทลได้ จนต้องมาติดแหงกอยู่ในจักรวาลของอันเดอร์เฟลซึ่งตัวของ abyss Sans ก็เคยมายังจักรวาลแห่งนี้มาแล้ว เลยพอรู้พื้นที่แถวนี้อยู่บ้าง หลังจากนั้น abyss Sans ก็ขอให้พวกอัลฟี่รออยู่ที่บ้านของพวกเขาเองพร้อมกับได้ทำการออกสำรวจพื้นที่โดยรอบของจักรวาลอันเดอร์เฟลว่ามันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร พร้อมกับฉากที่ตัดไปทางด้านของพวกอันเดอร์เฟลที่เฟลพาเปลัสกำลังเล่น puzzle กับเฟลฟิกอยู่นั่นเอง ซึ่งในระหว่างที่เรื่องราวนั้นกำลังดำเนินอยู่นั่นเองอันเดอร์เฟลฟิกเธอนั้นก็พบว่า puzzle ของพาเปลัสนั้นไม่ทำงาน เลยทำการเดินออกจาก puzzle พร้อมกับบอกเรื่องนี้ให้กับพวกของเฟลแซนที่พวกแม่งก็ทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาจนเมื่อฟิกได้บอกเกี่ยวกับเรื่องของ puzzle เฟลพาเปลัสก็ได้สั่งให้เฟลแซนเดินไปเช็คเครื่องกับดักจนกระทั่งเจ้าตัวนั้นได้พบสาเหตุว่าท่อจ่ายพลังงานนั้นเกิดความเสียหาย รวมทั้งได้เห็นรอยเท้าของใครบางคน ที่ทำให้ตัวของเฟลแซนรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีสักเท่าไหร่เลยได้ขอตัวไปเช็คว่ามันนั้นเกิดจากฝีมือของใคร ในระหว่างที่เฟลพาเปลัสกำลังพูดคุยกับฟิกอยู่นั่นเอง ทั้งสองนั้นก็ไม่รู้ว่ามีใครบางคนกำลังเฝ้าดูเรื่องราวของพวกเขาอยู่ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคนนี้ก็คือเทมเพสแซนนั่นเองณตอนนี้เจ้าตัวกำลังสังเกตการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของ abyss Sans ซึ่งนอกจากเรื่องของอบิสเขานั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแซนที่มีความชิลอยู่พอสมควร ในขณะที่เจ้าตัวกำลังอู้งานแอบดูเรื่องราวของอันเดอร์เฟลอยู่นั่นเอง เขานั้นก็ได้คลาดสายตาเกี่ยวกับตัวของ abyss Sans ไปเรียบร้อย จนในระหว่างที่เขานั้นกำลังเปิดประตูมิติอยู่นั่นเอง เจ้าตัวก็รู้สึกราวกับว่ามีใครบางคนแอบดูเขาอยู่ ซึ่งมันก็อาจมีความเป็นไปได้ที่อาจเป็นตัวของเพลแซนที่เปรียบเสมือนด้านตรงข้ามของอิงแซนอีกทีหนึ่ง ในขณะที่เทมเพลหันไปเช็คว่ามีใครบางคนหลุดเข้ามาในไวท์วอยหรือเปล่า เจ้าตัวก็ไม่ระวังเผลอเปิดประตูมิติทิ้งเอาไว้ เลยทำให้ตัวของพาราไซแซนเผลอหลุดเข้ามาภายในไวท์วอยซึ่งทางด้านของเทมเพลก็พยายามไล่ให้พาราไซแซนนั้นกลับไป แต่มันก็ไม่สำเร็จจนกระทั่งตัวของเทมเพสนึกขึ้นมาได้ว่าพาราไซคือแซนที่อบิสแซนนั้นกำลังตามหาอยู่นั่นเอง และเมื่อพาราไซได้ยินชื่อของอบิสเจ้าตัวก็พร้อมที่จะไปหาอบิสแซนด้วยเช่นกัน แต่ทว่าในระหว่างที่เทมเพสกำลังครุ่นคิดอยู่นั่นเอง เขานั้นก็เหลือบไปเห็นณจักรวาลอันเดอร์เฟลได้มีพวกของ bad guy บุกมายังสถานที่แห่งนี้ เลยทำให้ตัวของเทมเพสตัดสินใจจะมุ่งหน้าไปยังจักรวาลอันเดอร์เฟลพร้อมกับพาตัวของพาราไซไปด้วย ซึ่งก่อนที่จะไปเทมเพสก็ได้แอบฟังเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น พวกแซนด้านชั่วร้ายทั้ง 3 ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับงานของพวกเขาเอง ที่ถ้ามันไม่สำเร็จนายแม่จะต้องไม่พอใจอย่างแน่นอน มันเลยทำให้ทั้ง 3 รีบมุ่งหน้าสร้างความวุ่นวายให้กับจักรวาลอันเดอร์เฟลในขณะที่พวก Bad Guy มุ่งหน้าไปสร้างความวุ่นวายตัวของเทมเพสแซนก็ได้โอกาสวาร์ปมายังจักรวาลอันเดอร์เฟลและได้พาตัวของพาราไซมาด้วย ในระหว่างที่เทมเพสกำลังอธิบายสิ่งต่างๆให้พาราไซฟังอยู่นั่นเอง ดูจากสภาพของพาราไซเจ้าตัวก็ดูไม่สนใจอะไรมากสักเท่าไหร่ และในขณะเดียวกัน abyss Sans ก็ได้มาเจอพวกพาราไซแซนพอดี โดยในช่วงแรก abyss Sans นั้นยังจำพาราไซไม่ค่อยได้ จึงได้ทำการครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่งด้วยความรู้สึกที่คุ้นเคย แต่ทว่าเจ้าตัวกลับจำไม่ได้ จนกระทั่งพาราไซนั้นสัมผัสได้ถึงตัวของอบิสจึงได้ทำการ teleport เข้ามาด้านหลังของ abyss Sans ซะเลย พร้อมกับได้ทำการทักทายอีกเล็กน้อย จนเมื่ออบิสได้เห็นหน้าพาราไซใกล้ๆ เขานั้นก็จำได้ทันทีว่านี่ก็คือพาราไซแซนที่เขานั้นรู้จัก ซึ่งดูจากตามช่วงเวลา abyss Sans ได้พบเจอกับพาราไซแซนในช่วง chapter ที่ 5 ก่อนที่เขานั้นจะมุ่งหน้าไปยังจักรวาล abysstale ที่ล่มสลาย พร้อมกับอีกหนึ่งสัปดาห์ที่เขานั้นออกเดินทางไปยังจักรวาลต่างๆ คาดการณ์ว่าณตอนนั้นตัวของพาราไซน่าจะถูกแกสเตอร์จับไปเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็น host ของปรสิตไปแล้ว แต่ทว่าในเนื้อเรื่องหลักนั้นตัวของพาราไซแซนยังไม่สามารถควบคุมพลังของปรสิตได้เหมือนณตอนนี้ สรุปได้ว่าในการเดินทางของ abyss Sans มันได้ใช้เวลาเทียบเท่ากับตอนจบของพาราไซเทลเลยทีเดียว เอาล่ะตัดไปทางด้านเรื่องราวในปัจจุบัน หลังจากที่ทั้ง3นั้นได้พบเจอกันเทมเพสแซนก็ได้อธิบายเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขานั้นมายังจักรวาลแห่งนี้ นั่นก็เพราะว่า abyss Sans ที่ชั่วร้ายบุกมายังจักรวาลแห่งนี้นั่นเอง ซึ่งมันก็ฟังไม่ขึ้นสักเท่าไหร่อะนะ ในระหว่างที่อบิสกำลังทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ได้มีเสียงของใครบางคนดังขึ้นมา และมาพร้อมกับอารมณ์ที่ขุ่นมัวนั่นก็คือเฟลแซนนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากกับการกระทำของ abyss Sans ที่แม่งเข้ามาปั่นป่วนจักรวาลอันเดอร์เฟลอีกแล้ว โดยในระหว่างที่เฟลแซนกำลังพูดอยู่นั่นเอง abyss Sans ก็ได้กวนตีนเฟลไปอีกเล็กน้อย จนทำให้เฟลแซนนั้นร้อนขึ้นมาได้ทันที แต่ทว่าทางด้านของเทมเพสเจ้าตัวกลับสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง มีใครบางคนที่ไม่ใช่กลุ่ม Bad Guy กำลังจับตาดูพวกเขาอยู่ มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นตัวของเพลแซน ในระหว่างที่พวกของอบิสกำลังอธิบายสิ่งต่างๆให้เฟลแซนฟังอยู่นั่นเอง ทางด้านของเทมเพสก็ได้ทำการแยกตัวออกไป และไม่ทันที่พวกของอบิสจะได้ทำอะไร พวกของ Bad Guy ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแซนผู้ชั่วร้ายทั้ง 3 ได้เข้ามาทักทายพวกของอบิสพร้อมกับเฟลแซนที่จำเรื่องราวของคิลเลอร์ได้เล่ากับว่าทั้งสองคนมีความแค้นอะไรบางอย่างมาก่อน ในระหว่างที่เฟลแซนกำลังทะเลาะกับแซนทั้ง 3 คนอยู่นั่นเองพาราไซก็ได้ถาม abyss Sans ว่าพวกเขาทั้ง 3 คนนั้นเป็นใคร มันเลยทำให้อบิสจำเป็นจะต้องเล่าประวัติย่อๆให้ฟัง เริ่มจากคนแรกที่กำลังพูดคุยกับเฟลแซนอยู่นั่นเอง เขาคนนี้ก็คือคิลเลอร์ที่ได้เข้าร่วมกับเส้นทางแห่ง genocide คนที่ 2 ต่อจากคิลเลอร์เขาคนนี้ก็คือดัสแซนหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเมอร์เดอร์แซนนั่นเอง เขาคนนี้ก็คือแซนที่ออกฆ่าเหล่า monster ด้วยกันเอง เพื่อที่จะรวบรวมพลังและ determination เอาไปต่อสู้กับเด็กมนุษย์ และคนสุดท้ายก็คือเฮอร์เลอร์แซนผู้ที่มาจากไทม์ไลน์ที่ฟิกนั้นทิ้งเหล่า monster ให้อยู่ในโลก Underground ตลอดกาลจนทำให้พวกเหล่า monster จำเป็นจะต้องออกล่าเนื้อมนุษย์เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีชีวิตรอด และเมื่อพาราไซได้ยินเรื่องราวของทั้ง 3 มันเลยทำให้เจ้าตัวอยากแสดงบางสิ่งบางอย่าง ที่เรียกได้ว่าความกลัวที่แท้จริง เมื่อพาราไซแซนพูดจบ เขานั้นก็ทำการปลดปล่อยพลังของตัวเอง กลายเป็นพื้นที่สีดำแดงขนาดใหญ่ รวมทั้งได้ปลดปล่อยเหล่า monster ปรสิตออกมา และเมื่ออบิสได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เขานั้นก็รับรู้ได้ทันทีว่าแกสเตอร์ของจักรวาลพาราไซเทลได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนให้พาราไซแซนเป็นเช่นนี้ แต่ก็ถือว่าพวกเขานั้นยังโชคดีที่พาราไซแซนนั้นยังคงมีสติ ไม่ได้ทำการออกอาละวาดอย่างบ้าคลั่งเหมือนกับในอดีต ในระหว่างการต่อสู้ abyss sans ก็ได้ขอให้พาราไซช่วยเฟลแซนออกมาจากการต่อสู้ เพราะไม่สามารถทิ้งให้เฟลแซนอยู่คนเดียวได้ ทางด้านของพาราไซเจ้าตัวก็ยินดีทำตามคำขอ โดยการดึงตัวเฟลแซนออกมาพร้อมกับบอกอบิสไม่ต้องกังวลไป ในระหว่างที่พาราไซกำลังปล่อยตัวของเฟลแซนมันก็ได้มีสายเรียกเข้าของเฟลพาเบลัสที่ต้องการทราบถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะว่าณตอนนี้มันมีโดมขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางป่านั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าพาเบลัสนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก และดูจากสภาพเฟลแซนและผองเพื่อนจำเป็นจะต้องหยุดเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นเฟลแซนน่าจะโดนตืบอย่างแน่นอน และนี่ก็คือตอนสุดท้ายของ chapter ที่ 6 ที่เรานั้นต้องรอกันอีกยาว ด้วยสาเหตุที่ comic ตอนล่าสุดได้ถูกปล่อยในวันที่ 15 เมษายนของปีนี้ คงต้องรอกันอีกสักพักหนึ่ง จนกว่า comic เรื่องนี้นั้นจะวาดเสร็จ comic by meta-kaz สำหรับใครที่ชอบผลงานของเขาคนนี้ ก็สามารถติดตามได้ใน DeviantArt กันได้เลย เอาล่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ GGWP Good Game Will Play ขออภัยสำหรับเสียงบางจุดที่ณตอนนี้กำลังเป็นร้อนในกลางลิ้นอยู่นั่นเอง